ก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคย เราก็เดินทางกันมาถึง อี พี ที่ ห้า กันแล้วอี
อี
พี นี้ของเรานั้นก็มีภารกิจก็คือการทำฟาร์มอ้อยแล้วก็ฟาร์มไผ่นั่นเองนะ ก็ อี พี ที่แล้วเราได้ไปทัวร์นรกกันมาเพื่อที่แบบไปสร้างสถานีแล้วก็ไปเอ้ยไปเอาไผ่ที่ป่าอ้อยหรือว่าป่า jungle ป่าไผ่นั่นเองเนาะ ชื่ออะไรกันแน่เนี่ยงงกันและนี่ก็เป็นประตูนรกที่เราสร้างกันไว้สัปดาห์ที่แล้วก็มาตกแต่งเพิ่มนิดหน่อยเนาะก็เราไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มเติมมานะก็แค่ไปแบบไปขุดแร่ขุดอะไรเพิ่มระหว่างที่แบบไม่ได้อัดคลิปไม่ได้อะไรนะก็ได้เจอแต่แร่เดิมๆทุกคนไม่ค่อยเจอเพชรเลยเนาะอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยทุกคนก็คือช่วงเนี้ยแบบเออฟ้ามันผ่าบ่อยมากเราก็เลยแบบมาสร้างแบบที่ล่อฟ้าไว้เนาะเออมันจะได้แบบไม่ผ่าบ้านเราไม่งั้นบ้านเราจะได้ไม่หายสับสูญเป็นแน่เลยเราก็แบบสร้างอันนี้เพื่อเอาไว้ป้องกันไว้ล่วงหน้าก่อนนะอนาคตแบบอาณานิคมเรานั้นจะได้ปลอดภัยจากเรื่องฟ้าผ่าภัยธรรมชาติระหว่างเก็บผักเราคิดว่าคือปลูกผักแล้วคือตรงกลางมันไม่ค่อยโตน่าจะแบบแสงไฟอะไรไม่ถึงนะเราก็ได้คิดว่าแบบเอาบล็อกเออเอาท็อตมาปักเพิ่มดีกว่านะเพราะแบบจะได้เพิ่มแสงสว่างให้กับเหล่าผักเพราะว่าผักของเรานั้นคือมันไม่โดนแสงอาทิตย์เลยเออก็น่าจะแบบมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเพราะแบบไม่โตแค่ตรงกลางเนาะอ่ะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราว่าเราเริ่มมาเคลียร์สถานที่กันเลยและกันนะเพราะว่าแบบเออการทำฟาร์มอ้อยฟาร์มไผ่เนี่ยเราก็สร้างแบบง่ายๆเลยทุกคนใครๆสามารถสร้างกันได้บางทีทุกคนอาจจะแบบมีแบบอ่ะมีแบบที่แบบทำอลังการกันไว้อยู่แล้วเนาะแต่เราแบบคิดว่าทำง่ายๆไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้ยังไม่ทำอะไรยากก็เพราะว่าอุปกรณ์หรือว่าวัตถุดิบเรานั้นยังมีไม่พร้อมอ่ะตอนนี้เราก็ขอเขี่ยพื้นที่รอบๆแถวนี้ให้แบบเหมาะกับการสร้างของเราก่อนนะเพราะว่าโซนของเราอยู่คือมันเป็นภูเขาและตอนนี้ทุกคนเราก็มาตกแต่งทางเดินทางขึ้นเพื่อแบบให้มันแบบดูสวยงามแล้วก็ง่ายต่อการก่อสร้างของเราด้วยระหว่างที่เราขุดไปขุดมาก็เจอแร่ทุกคนก็บอกเลยว่าในภูเขาเนี่ยคือแร่เหล็กกับแร่ถ่านเยอะมากบางทีมันก็มีแบบ
และ และระหว่าง และระหว่าง
emerald หลุดๆออกมาด้วยนะโอ้โหดูสิขุดถ่านทีเกือบเป็นถ้ำถ้ำหนึ่งเลยก่อนจะเริ่มอะไรทุกคนเมื่อเราเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วเราก็จะมาทำน้ำ infinity กันนะเพราะว่าแบบให้ง่ายต่อการทำพวกฟาร์มอะไรนี้เนาะเออแบบจะต้องมีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆและทุกคนอันนี้คือเราวางผิดเนาะที่จริงไม่ต้องวางน้ำข้างหลังแบบนี้ก็ได้เนาะเราเลยจำเป็นต้องอุดไปสักบล็อกหนึ่งนะทุกคนเพราะจริงๆวางน้ำข้างหน้าได้เพราะว่าข้างหน้าเรานั้นก็จะขุดเป็นรูไว้รูตรงนี้นะเราก็จะแบบเออเป็นแบบจุดเก็บเนาะเออเป็นแบบจุดวาง
ก็
hopper นั่นเองก็บอกเลยว่าไม่รู้จะวางน้ำไว้ข้างหลังทำเพื่อเพราะนี่มันก็สามารถวางน้ำได้เหมือนกันอ่าต่อไปทุกคนเราก็เริ่มไป
และ
craft hopper กันเลยนะก็บอกเลยว่าใช้เหล็กเยอะพอสมควรเนาะเออก็แบบใช้ทรัพยากรเยอะก็คือยังไม่ได้ไปตัดไม้เลยน้อยมากอ่ะระหว่างนี้ทุกคนเราก็ craft ไอ้นี่มาเป็นที่ผักนั่นเองก็วางไว้ทางแบบนี้เลยอ่าวางเพื่อแบบเป็นจุดเก็บของเรานั่นเองแล้วระหว่างนี้ก็สร้างเป็นจุดศูนย์กลางเนาะเออไปว่าเป็นจุดที่แบบเก็บของนั่นเองก็คือจะเป็นจุดเก็บก็แต่ละฝั่งทุกคนเราก็จะแบ่งเป็นแปดแปดเนาะเออก็คือแบบเป็น
อ้อย
แบบไอ้สุดทางน้ำเลยแล้วกันเพราะว่าน้ำมันไหลมาแปดช่องอันนี้เราก็แบบเออเอาแปดช่องเลยอ่ะนี่เลยแบ่งเป็นสองฝั่งเลยจ้าเพราะว่าแบบเราจะได้แบบทรัพยากรเยอะๆอีกด้วยและระหว่างนี้ทุกคนเราก็มายุ่งวุ่นวายกับการขุดเตรียมพื้นที่ข้างหลังนะเพราะว่าแบบเราจะได้วาง redstone ได้ตรงนี้คือแบบติดอยู่ตรงมุมเนี่ยทุกคนคือมุมอ่ะถ้าแบบหน้ามันไม่สัมผัสและไอ้นั่นคือมันเชื่อมไม่ได้ก็จะแบบไม่ทำงานเลยนะนี่มันจะแบบต้องสร้างอ้อมอะไรแบบนี้เลยคืองงก็รู้สึกว่าอยากให้เออ
มาก
redstone พวกระบบ redstone เนี่ยมันอัปเดตนะแบบสามารถวางค่ะวางแบบกำแพงได้อะไรแบบเนี้ยไม่สามไม่ต้องวางแนวนอนอย่างเดียวเพราะแบบมันยากมากนี่เลยทุกคนก็ในที่สุดเราก็ทำแบบระบบง่ายๆนะคือแบบนี่เห็นไหมทำงานแล้วก็ขอทำแบบระบบง่ายๆไปก่อนแล้วกันนะเพราะระบบยากๆคือไม่ไหวจริงยังงงกับระบบ redstone อยู่เลยทุกวันนี้อะแล้วเมื่อเราทำเสร็จแล้วทุกคนเราก็เก็บรายละเอียดเก็บรอบๆให้สวยงามเนาะภายในไม่เป็นอะไรภายนอกต้องดูสวยงามไว้ก่อนและเมื่ออ้อยสีเขียวแล้วเราก็มักจะเจอตัวอื่นสีเขียวเหมือนกันนะคือน้อง creeper นั่นเองเนาะคือไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับอ้อยนะเวลาอยู่กับอ้อยทีไรต้องเจอน้องเขียวตลอดเวลาเลยอืมตายไปซะเพราะว่าตอนนี้แกไม่ได้น่ากลัวสุดแล้วเพราะว่า skeleton น่ากลัวที่สุดและระหว่างนี้ทุกคนเราก็มาใช้นั่นฟักทองในการตกแต่งไฟดีกว่าเพราะว่าเราไม่อยากวางท็อตคือมันเกะกะเนาะเอาเป็นนี่ฟักทองเลยละกันและระหว่างนี้คือเราก็มาเผากระจกนะเพราะว่าเรานั้นจะเอากระจกวางไว้ข้างหน้าเพื่อความสวยงามของฟาร์มเรานั่นเองนี่เลยทุกคนเป็นไงฟาร์มอ้อยเราก็เสร็จแล้วก็ระบบง่ายๆและนี่ก็คือฟาร์มอ้อยของเราก็เสร็จไปแล้วนะฝั่งหนึ่งฝั่งต่อไปทุกคนเราก็จะทำเป็นฟาร์มไผ่นั่นเองก็คือฟาร์มไผ่บอกเลยว่าก็ทำเป็นแนวเดียวกันเลยจ้าก็น่าสร้างไปแบบคล้ายๆเหมือนกันระบบเหมือนกันเพราะว่าเรานั้นไม่อยากสร้างระบบอะไรที่มันยากเกินไปนะเพราะแค่นี้ก็เครียดพอแล้วกันระบบ
และ
redstone บ้าๆบอๆนี่เนาะนี่เลยนะมันจะยากตรงแค่มุมแรกแหละแต่เมื่อเราชินทุกอย่างมันก็ง่ายเมื่อเราสร้างฟาร์มไผ่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการวางตัวหลักก็คือไผ่นั่นเองเนาะเมื่อเราวางไผ่เสร็จเราก็มาเก็บอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำน้ำโอ้แรงมากเลยต้องมาแบบปักท็อตเพิ่มเติมนะเรา monster โอ้โหดูสิแค่มืดนิดหนึ่งคือผีเกิดเต็มเลยโอ้โหงอนผีข้างนอกก็มาในนรกก็ต่อนะทุกคนคือมีกระจกเหลือเลยเอามาวางเพราะว่าที่เราอุ้ยแล้วระหว่างนี้คือเจอเราหมู่บ้าที่มันยืนซ้อนกันอยู่ก็เลยมาตีตีตีเลยมันไส้
ก็
ที่มาในนรกครั้งนี้คือไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่ามาหาหินแสงจ้าเพราะว่าบล็อกฟักทองมันค่อนข้างจะแบบดูไม่ค่อยกลมกลืนแล้วก็ไม่สวยเนาะแล้วก็เลยแบบมาหามาหาหินแสงเอาเพื่อความสวยงามและหินแสงส่วนใหญ่คือมันอยู่บนเพดานหมดเลยอะน้อยมากคือต้องการจริงคือหายากจริงเนาะแต่สุดท้ายก็เจอคือมาอยู่ในเลือบในซอกอะไรแบบนี้ไม่รู้น้อยมากเมื่อเรากลับมาบ้านก็เจอคนขายประกันอยู่หน้าประตูก็คิดว่าจะรอดหรอไม่รอดจ้าเอาเชือกมานี่เอาเชือกเอาหนังมาซะและพวกแกก็จง
และ
<laughs> มีประโยชน์ต่อฉันซะอ่ะและเมื่อเรามาถึงเสร็จแล้วทุกคนเราก็เอาหินแสงมาวางในนี้เลยดูสวยงามขึ้นเยอะเนาะก็ค่อนข้างหรูหราในเมื่อเรามีนรกแล้วเราก็แบบเอาใช้ให้เป็นประโยชน์เนาะระหว่างนี้ทุกคนเราก็จบปิดข้างหน้าเพื่อความสวยงามจ้านี้เลยและก็มาดูอุ๊ยวิอ้อยเริ่มมาแล้วทุกคนไวมากผักพวกนี้โตไวอยู่นะทุกคนเอาดีๆก็แชร์แด้เป็นไงกันบ้างทุกคนฟาร์มอ้อยฟาร์มไผ่อัตโนมัติก็ภารกิจนี้ของเรานั้นก็ mission complete เป็นที่เรียบร้อยก็ฟาร์มพวกนี้ทุกคนใครที่แบบมีแบบอลังการอลังการก็สามารถสร้างได้เนาะอ่ะระหว่างนี้ทุกคนเราก็มาเก็บรายละเอียดตกแต่งรอบๆให้สวยงามก่อนเนาะเพราะว่าแบบแบบนี้มันก็ดูไม่สวยงามเนอะเออก็เลยแบบตกแต่งมาดีกว่าส่วนใหญ่เรามีสร้างเพราะไม่งั้นคลิปนี้มันจะน้อยเกินไปและนี่เลยทุกคนเราก็แบบตัดพุบพับพุบพับเลยเนาะเพราะว่าแบบมันสร้างนานจริงๆไอ้เวลาอะไรพวกเนี้ยก็เลยแบบต้องเร่ง speed เดี๋ยวทุกคนเบื่อเกินไปเนาะฟาร์มนี้ก็ง่ายก็อนาคตมาดูกันว่าเราเนี่ยจะสร้างเพิ่มเติมอีกไหมเนาะก็นี่เลยเราเนี่ยเราอยู่ภูเขาเราก็สามารถต่อข้างในไปได้อีกเนาะและนี่ก็บอกเลยว่าได้เยอะอยู่นะทุกคนก็รอต่อไปนะรอมันโตก็ทุกคนคลิปก็คือว่าคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะเพราะว่าแบบสร้างนิดๆๆๆพัดพัดพัดไปพัดผ่านนะมันไม่ได้มีอะไรมากมายก็คือแบบอยากมาลงบ้างเพราะทุกคนจะได้แบบเห็นการอัปเดตบ้านอาณานิคมของเราบ้างก็คลิปนี้เสียงอาจจะดูเหนื่อยๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าแบบช่วงนี้คือทำอะไรเยอะแยะมากมายจะฝึกงานจะอัดคลิปก็พยายามมาหาอัพคลิปลงให้ได้เนาะและเมื่อเราได้ไผ่ตามที่ต้องการแล้วนะทุกคนคลิปหน้าเรานั้นจะมาสร้างเชื้อเพลิงแบบอัตโนมัตินั่นเองก็คือจะเอาพวกไผ่พวกอะไรพวกเนี้ยมาทำเป็นเชื้อเพลิงเนาะเออจะแบบได้แบบเติมเชื้อเพลิงตลอดเวลาจ้าก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเล็กๆน้อยๆเนาะถือว่าเป็นการอัปเดตระหว่างทางนะทุกคนคือไม่รู้ช่วงนี้คือง่วงนอนมากเพลียจิตเพลียจิตเวอร์อ่ะก็ อี พี นี้ของเรานั้นก็ไม่มีอะไรทุกคนก็เดี๋ยวจะขอแบบไปเดินเล่นเดินดูอะไรก่อนนะเพราะ อี พี หน้าเรานั้นจะมาทำที่เติมเชื้อเพลิงอัตโนมัติจากไผ่นั่นเองก็เป็นไงกันบ้างคะทุกคนกับคลิปในวันนี้กับการทำฟาร์มอ้อยแล้วก็ฟาร์มไผ่อัตโนมัติจ้าก็คลิปนี้อาจจะดูเสียงน้อยๆหน่อยนะทุกคนก็นั่นแหละเนาะช่วงนี้ทำอะไรหลายอย่างก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับคลิปวันนี้ก็ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปนอนก่อนนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ